โจ พร้อมยัง
พร้อมแล้ว
โจ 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 โจสาวนี่สาวสาวสาวจีสาวตะโบสาวจีแบสาวให้จีสาวให้จีสาวสาวจีสาวจีสาวแบสาวสาวจีแบสาวจีที่สี่ที่แปดที่สองที่สามที่สี่
แล็บ22 บาร์
เยี่ยมไปนอนโรงพยาบาลไป
ตมก็ได้เบียร์ตอนทำอะไรไม่ได้
เกือบ
ทอง500
เกลลุงมีเรื่องเกลเกลลุงมีเรื่องไอ้เหี้ยไม่ขอลูกลุงกันสัตว์ไอ้เหี้ยนั่นน่ะ ไม่ขอลูกลุง
ทองขาด300ไม้
ลุงเป็นอะไรอ่ะใครทำอะไร
โอ้โทษทีโทษทีลุงกำลังฝึกตัวเองให้เป็นมาลีอยู่
เออเกล
น้าวดีครับ
สวัสดีครับฮัลโหลรอแป๊บนึงนะลูกรอแป๊บนึงนะลูก
ใครอ่ะใครเป็นลูกลุงอ่ะ
ซิริไง
อ๋อนึกว่าลุงมีลูกใหม่
ไม่ลุงบอกลุงมีเรื่องลุงโดนหาเรื่องไอ้โจเซฟไอ้ตำรวจนรกนั่นมันหาเรื่องลุง
มันอยู่ไหนอ่ะ
มันอยู่ที่เคเค
อ้าว
เมื่อวานถามหาเกลอยู่ทั้งวันอ่ะน้าศิลา
มันอยู่เทเทอ่ะ
ไม่มันเป็นตำรวจแล้วมันบอกว่าอะไรรู้ไหมมันบอกว่าอะไรนะ
เรื่องมันจะลด
อย่าได้คิดจะเอาหลานมาขู่ผมนะ
โห
ใช่
120 โลของเราหรือเปล่าซ่อมหรือเปล่า120 โล
ใช่มันกลัวเองมันบอกว่ากลัวลิง
ซ่อมใช่ไหมเรียกเคส
ใช่ เดี๋ยวจริงๆมันขู่ลุงไอ้หลานรัก
มันทำร้ายลุงหนูไม่ยอมมันหรอก
ลุงมาหา
มันมีกล่องไหมแก๊งเราอ่ะ
มาช้าทุกวันเลยนะ
เอาแค่แก๊งก็พอ
ลุงมามอบความรักประจำวันให้หลาน
ยาฮู
จำเอาไว้มึงหลานรักเสมอเข้าใจไหม งั้นลุงไปก่อนนะ
ไม่นาย แล้วลุงบอกว่าจะมาทำภารกิจกับหมูไว้แล้วลุงหายไปเลยแล้วลุงก็ดูหมูไป
คือตอนเนี้ยลุงติดธุระลุงต้องความจริงอ่ะ
ไม่ต้องเช็ดนะครับ
ทำงานด้วยเพราะว่า
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
อะไรนะ
พังไปเครื่องนึง
เอาน้าไปไหนครับเนี่ย
หนูไม่ได้ยินลุง
อ๋อลุงจะบอกว่าคอมลุงพังไปเครื่องนึง แล้วลุงก็ต้องเข้ามาเคลียร์ปัญหานิดนึง เลื่อนไปก่อนแล้วกันนะหลานนะ
ป้าน้
โอเค
ไปด้วย
โอเค เอ้าแล้วมึงไม่ประชุมแก๊งไง
ไม่ชุมแล้ว ลุงรถใครอ่ะ
ไอ้นี่ หลานรู้จักไหมรีลอยเงินเอ็มอะ รีลอยเงินเอ็ม
ที่ขายเงินเอ็มอยู่นะ
แม้แต่เด็กยังรู้ไอ้เฮียนี่เฮียจริง ไปเดี๋ยวลุงจะเอาของมาให้ คุณป้าสิริก่อน
เอาอะไรนะ
เอาของไปให้คุณป้าสิริก่อน สิรินี่เป็นพี่เองนี่ใช่ไหม
ค่ะพี่สิริ
เออก็ต้องเรียกว่าพี่สิริ พี่สิริพี่สิริพี่สิริ ลูกรัก
พี่สิริ
จ้าป้าปู
ลูกรักเรียกอะไรลูก
หนูกระเป๋า1114ค่ะมิเกลสวัสดีจ้าป้าป๋าสวัสดีค่ะ
ดีลูกรัก
สามอันเท่านั้นหนูได้มีด
เลขอะไรนะลูก
1114 1 3ตัวแล้วก็ตามด้วยเลข4
เรียบร้อยลูก
อุ้ยขอบพระคุณค่ะหนูเอามีดมาโชว์นะเดี๋ยวหนูรีบไปก่อน
ได้เลยจ้าลูก
จุ๊บจุ๊บ
รักลูกนะ
ค่ะรถมอไซค์สีแดง
โอ้โห
มอเตอร์
ว่าไงเกล
อีก20 นาทีต้องรวมแรงมาเล่นแดดดอมดีแล้ว
เดี๋ยวลุงไปส่ง
อีก20 นาทีลุงกับลุงดอม
เอ็งฟังนะเว้ยเกล เราจะไปทำแก๊งกันที่นู่น เราจะไปทำแก๊งใหม่กันที่ KK ลุงคิดชื่อแก๊งละ
ชื่ออะไรนะ
เจ็ดกระโปก
เจ็ดกระโปก
ใช่
ลุงดูกับใครอ่ะ
ลุงส่งรายชื่อไปแล้วมีศิลา มิเกล ทิม ใช่ เป็นไง
แล้วมีพี่ทิมด้วย
แล้วก็มีป้าแลบ แล้วก็มีพี่บิลลี่
ลุงบิลลี่
<laughs> ตี้หูแตก
สองเห็นปะ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับนะ
สวัสดีครับ
ค่ะสวัสดีค่ะนัศิลา
สวัสดีครับ
20 นาทีอ่ะ
ชื่อขาวเหรอครับเนี่ย
น้าสวัสดีครับ
ค่ะ
ผมเพิ่งได้เจอดู
สวัสดีทีมอันเงี้ยเอาแล้วว่าแล้วเงียบ
โอเคอะไรนะไอเกล
ผมเพิ่งได้เจอดูแดง
ป่ะงั้นเราไปสภากัน
ฮ่าฮ่า
โอ้รถคันนี้แม่งเร็วมากเลยนะ
แล้วลุงจะถามแต่มาทำไมเมื่อกี้จะถึงแล้ว
ลุงก็ว่างั้นแหละตอนแรกก็เองเห็นบอกว่า20 นาทีไง
ก็หนูบอกว่า20 นาที
ไอเกลลุงมีเรื่องจะบอกเองเว้ย
ฮะ
จริงๆแล้วอ่ะ
ลุงคือประธานบริษัท
ไม่ลุงมีหลานอีกคนนึง
มีแล้วเหรอ
ใช่
ควายดีอ่ะ
ลุงมีหลานอีกคนนึง
ควายอ่ะ
เพิ่งได้มา หลานชื่อตุ้มจิ๋ว
ต้มจิ๋ว
ใช่
ลูกใครอ่ะ
มันคือมันไม่ได้เป็นลูกใครมันเป็นลูกกลมๆไง นี่แล้วมันก็อร่อยมากเลยนะ
หนูว่าไม่ใช่คนละต้มจิ๋วแล้วนะมันเป็นอาหารหรือเปล่าลุง
ลุง เอางี้แล้วกันเรามาทำข้อตกลงกันไหมเกลถ้าเกิดว่าสมมติลุงถ้าเกิดสมมติ ลุงจะมีหลานเพิ่มลุงจะพาเองไปเจอก่อนแล้วให้เองตัดสินใจว่าจะให้ไหมดีไหม เป็นไงเป็นไง
แต่ว่าอย่ามีดีกว่าลุง
เปลืองใช่ไหม
ใช่นะ
<laughs> มึงนี่นะกลัวแต่เปลืองไม่กลัวอะไรเลยนะมึงอุ๊ย ใครต่อยกูวะ
มันเมื่อกี้หนูเห็น
ใครต่อยกูวะ
หนูเห็น
กูหันหลังอยู่
ลมพัดมันแรงแล้วอ่ะ
โอเคโอเคไอ้เหี้ยแม่งเวน
พายุเข้าหลังดู
โหนรกจริงๆเลยอย่างดีนะกูหันหลังอยู่แล้วกูเจอได้อีเวน <laughs> แล้วเอ็งแต่งตัวอะไรเนี่ย ลุงจะฝากเองไปคุยกับ อายุด้วย
ทำไมอ่ะ
ก็คืออย่างนี้เดี๋ยวให้ลุงแม็กมาคุยแล้วกันลุงแม็ก แม็กเจลอยู่ไหน
พี่ไอดูเหรอ
ใช่
ไม่อยู่
คือเหมือนกับว่าเขาจะแบบรับแรงกดดันจากการทำงานอัดเสียงไม่ไหวก็เลยแบบ ออกไปจากไอ้นี่ไงวัดมิวสิกเลย
โอ้
ลุงจะให้เองไปเชื่อมสัมพันธ์กับไอยูได้ไหม
หนูต้องน้องจุน
ไอจุนอยู่ไหมเจอจุนบ้างไหม
น้องจุนพูด ได้
ไม่ชัด
ไม่ใช่น้องจุนเป็นเพื่อนกับไมดูนะสนิทกับไมดูกว่าหนู
โอเคงั้นลุงฝากไปบอก ไอ้จุนด้วยนะ
ว้า
เฮ้ยในที่สุดหลานกู ก็ผ้าเฮียอะไรก็ไม่รู้ว่าโพกหัว
ไม่ใช่ผ้ามูมันเป็นหมวด แฟชั่น
แฟชั่นหรือแพมเพิร์ส
แฟชั่นมันไม่ใช่แพมเพิร์ส
นี่ชุดอะไรอ่ะ
ชุดนักเรียนญี่ปุ่น
เยสของวัดมิวสิกเหรอ
ไม่ใช่ของวอสนี่แหละ
เยส เย
สมามีหลายสีเลยมู มีสีชมพูด้วยมีสีฟ้าสีเทา
นี่ลุงเดี๋ยวลุงจะพาเองมานี่อันนี้คือถ้าเกิดว่าลุงไม่อยู่ใช่ไหมอันนี้คือผู้ปกครองคนใหม่ของเอง
พายดูผู้ปกครองหมู
สวัสดีพี่หายมนุษย์กล้ามยัง ดูดิขนาดวิเต้นอยู่เฉยๆยังแบบต้องฟิตเนสอ่ะเห็นปะ
ว่าทำไมมีด้ามเด้อ
ใช่กล้ามแม่งอย่างใหญ่อ่ะ เองรู้จักปู阿拉สก้าไหม
กล้ามปู
ใช่ปู阿拉สก้า
ว้าว
ปูนี่ปีปีอีปีปีปีเกือบตาย เนี่ยแหละ เพลงเนี่ยกำเนิดขึ้นมาเพื่อพี่ไห่ <laughs> เฮ้ย หมวกกูเอา เฮ้ยอุ้ยเอา ไอเกลเองได้ยังวะ
ไม่อะไรอ่ะ
ของถึงยังของชักกี้
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ คีย์บอร์ดอะ
ยัง
รออยู่ใช่ไหมล่ะ
ว้าม แพตตี้บอกเมื่อกี้ดอกหมูไปเรา ดาชามันบอกว่ามันไม่ส่งดีบอกให้เรานะแต่ว่ามันยังไม่ส่งหรือเปล่า
เอ็งไปว่าชักกี้บ้ากามอ่ะเกล
อ้าวก็มันบ้ากามจริงอ่ะก็พี่น้ำหอมบอกมา
น้ำหอมหายไปเลยเนาะ
ใช่
ไม่ว่างนะหอม
นั่นแหละเฮ้ยเดี๋ยว มึงตัวไหนเนี่ย
นะ
มึงช่วยเอาตัวที่แบบแยกออกได้ไหมอ่ะ
เอาไม่ได้นะมันเล่นไม่ได้ตอนนั้นเราเล่นแล้วคนแคส
เอาเหรอ
ใช่
ไอเกนจิ
อ่าฮะ
มึงตามไอ้นี่ให้ด้วยแล้วกันพี่อยากย้ายละ
ผมตามพี่อยู่ผมยังไม่เจอน้องมันเลยนะวันนี้น้องมันติดเรียนด้วยเลยวันนี้
โอเคได้
ย้ายอะไรลุงย้ายบ้านเหรอ
ย้ายสภาไง
ย้ายกรงให้มิเกล
ย้าย
เกล ลุงว่านะ เอ้ยแต่ว่าลุงสั่งทำแล้วนะกรงอ่ะ
ไม่เอาไม่ได้ลุงโต
ไม่ลุงเอาไว้นี่เอาไว้ขังคน แบบเวลาพูดไม่ฟังอ่ะจับแม่งขังเลยอะไรอย่างเงี้ย
ดีนะหนูไม่ใช่คน
มึงพูดเองนะ
เป็นดีไหม
มึงพูดเองนะอันนี้ลุงไม่ได้พูดนะ
แต่ว่าตรงนั้นไม่ใช่ตรงหนู
ดูไปดูมาหลานกูก็น่าเอ็นดูเนาะ มันจะมีกล้วยสักหวีไหมให้มันหน่อย
เอวาให้ไปแล้ว
ปกติห้า
เยสมาแล้วมาแล้วสวัสดียังสวัสดีพี่
ทำรักชมพูมาแล้วอ่ะ
ไหนสวัสดีนะ
โอเคโอเค
อาหารด้ามปู
ว่าไงเกล เมื่อกี้หลานมึงอะขี่หลังไอ้กวางที่เป็นไอบีอยู่อะ ใช่ป่ะเมื่อกี้ไอบีมาเป็นกวางให้มิเกลป่ะ
ใช่ใช่ใช่
เออ มันเข้ามาแว็บหนึ่งหรือมาอะไรไม่รู้อะ
เป็นไงตะกี้พี่ไห่รักสุขภาพขนาดไหนเอ็งรู้ไหมไอเกลตะกี้ยังฟิตเนสเลย cardio
ว่าทำไมกล้ามใหญ่จัง
มึงส่งรูปให้หลานมึงดูเหรอไอ้สัส
ไม่ได้ส่งไม่ได้ส่ง
เหี้ย
ไม่กล้าส่งไม่กล้าส่ง กูกลัวส่งไปแล้วเดี๋ยวมันด่ากูอาจจะอย่าให้ส่งใช่ไหมเกล
ไม่ต้องไม่ต้อง
โอเคได้
อย่าส่งไอ้เกลแกไปมันเด้
เออเกจิไม่ได้ยินเลย
ที่ไม่ได้ยินด้วย ส่งไอ้เหี้ย
รับหูรับตาตื่น
อย่าส่งเดี๋ยวกูส่งรูปตอนมึงหลับเลยไอ้เหี้ยให้เกลอะ ตอนมึงหลับแบบอ้าปากด้วย
อุ้ยเหี้ยโทรศัพท์กูเปลี่ยนเครื่องแม่ง แป๊บนึงเดี๋ยวกูลองเลื่อนหาก่อน
เออรูปหายเหี้ยกูมีรูปมึงตอนหลับอ้าปากนะเว้ย
ให้ส่งให้ผมได้นะ
กูไม่ซีเว้ยกูไม่ซีแต่ไอ้เหี้ยเพื่อนกูเป็นมนุษย์ปูกูโคตรภูมิใจเลย
ไอ้เหี้ย
เรื่องนี้ต้องชี้แจงแป๊บนึงนะ รับรองเองจะร้องไอ้เกล
ส่งจริงด้วยนะน่ะ
เฮ้ยมึงจะส่งทำไม
หารูปอยู่อันนี้คือหารูปละ
หาแบบจริงจังด้วยนะเงียบ
เออ แล้วไอ้เกลก็ตั้งตารอมึงดูดิ
หนูรอดูนะ
ดูดิดูดิดูดิ
รู้ให้หนูแบบว่าไอ้นี่บอกให้หนูดูตัวเดียวใช่ไหม
ใช่ใช่ใช่
ขึ้น stream เปิดให้ชาวบ้านชาวช่องดูเรียบร้อย
แบ่งปันไหมลุง
ไม่ต้องหรอกไอ้เกล
อนุญาตลุงไห่ยัง
อะไรเดี๋ยวกูไล่เจอไอ้เกลในเมืองกูไล่จิ้มแทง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 
ว่าตัว
อย่าทำหมูอย่าทำหมูเลยอะเดี๋ยวดูดิ
เขาปู่หมูอ่ะ
ไม่เกี่ยวกับอะไรไม่เกี่ยวมีรูปอยู่ในมืออะเขาขู่ทำอะไรอะ
ช่างแม่งอะลูกกู ลงข่าวที่อะไรกูก็ช่างแม่ง เฮียนี่เขาก็ตั้งใจหาจริงนะเว้ยดูดิ เออเขาขยันจัดเลยอะ แล้วเรื่องของเรื่องเคเอารูป เขาไปหารูปกูมาจากไหนไม่รู้เว้ยแล้วเขาก็เอาไปลงในเพจพวก ของพี่พาโบอ่ะ
ใช่เหรอ
เออ ก็ตอนนั้นที่พี่พาโบโดน NTR ไล่แทงไงแล้วเขาก็แบบไปหารูปกูกันมาเว้ย ไอ้เหี้ย แล้วเรื่องศิลามันก็ส่งรูปกูไปให้พี่พาดูด้วยนะประเด็น
ผมไม่รู้นะอันนี้ผมไม่รู้เรื่องนะบอกก่อน
ไอโจมาให้กูดูตอนนั้นกูฮาเลยเหี้ยไปลงเพจพี่พา เออพอแล้วหาไม่เจอหรอกมึงต้องหาเยอะหรอกเหี้ยมือถือ เปลี่ยนเครื่องจบแล้วเออ
ผมเงียบไปเลยหาจริงจังซะด้วย
ไปเกลเดี๋ยวลุงพาไปเที่ยวไป
ฮะไหนอ่ะหนูน่ะไม่เห็นเลย
ไม่มีมัน
โอ้ยนี่ก็อยากดูจริงๆเลย
หนูน่ะไม่เห็นปูเลยอ่ะแต่ปูอ่ะ
ไม่เห็นปูอ่ะ
โอ้
ดูแม่จานโจ
ลุงส่งไปแล้วลุงส่งไปแล้วลุงส่งไปแล้ว
จานโจอ่ะ
ไอจานโจติดธุระโอซีเดี๋ยวก็มาแล้วอีกไม่นาน
อ๋อ
ลุงส่งไปแล้วมึงดูดิ
เดี๋ยวเปิดก่อน
ร้องนะอย่าร้องนะกูบอกเลยนะกูบอกเลยนะ ตืบกูบอกเลยตืบตืบลุงบอกมึงเลย
โอ้โห
เป็นไงเป็นไง
ใช่จริงๆเหรอลุง โอ้ my god
จริง
ก็ไปเก็บดอกแดงสิ
ปู
เอ้ยไม่ใช่สีแดง
ก็ไปเก็บดอก
ก็ไม่ได้บอกไม่ใช่หรอไม่เก็บไม่เอาขาวแค่บอกให้ไปเก็บแดงก่อน
แกล้ง
เย่เย่
และโอ้โห
เราไม่เคยฝันเห็นหนู
นายก็บอกในข้อความไปแล้ว
หนูเห็นแค่ปู
ไม่ได้เปิดโทรศัพท์
จะปูตามตัวใหญ่ใหญ่ ใหญ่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 
โอ้มึงพาลิงมาร้องเพลงให้กูฟัง
ตามตัวมาไม้ ไม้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 
มึงโดนลงมึง
น่ากลัว มันมีน้ำมาดูทำไมล่ะคะ โอ้ no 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 เดี๋ยวนี้ไม่ดี
มึงโดนมันตัดติ๊ก
นี่สนด้วย
เรียบร้อย
แล้วกูบอก
มึงโดนมันตัดลง TikTok เลย
ใช่เหรอมึงส่งไปให้มันทำเหี้ยอะไร
ไม่ TikTok ตอนนี้ที่มันร้องเพลงเนี่ย
ใช่เหรอโอ้โหเหลือเชื่อไปโรงพยาบาลเลยไปกับลุงมึงเลย
เกลมึงเชื่อลุงยังไงเฮีย แม่งโคตรปูเลย
เฮ้ยแต่น่ากลัว
น่ากลัวไหม
น่ากลัวนะ
โห เดี๋ยวกลับอีกรอบนึง
ไม่ไหวอ่ะจริง
ๆไม่มันทาน้ำมันไง
อ๋อ
ทาเองชอบปะล่ะแบบสไตล์อย่างเงี้ยแบบทาน้ำมันทั้งตัวอย่างเงี้ย
หนูกลัวนะ หนูว่า
เองรู้ยังว่าทำไมลุงเรียกว่ามนุษย์ปู
มีแบบว่าแรงเยอะแน่ๆเลย
เยอะดิโอ้โห
ยกน้ำหนักอะไรนี้อ่ะ
ใช่มันยกแบบยกจัดเลยอ่ะมันบีบคอเองโยนข้ามโลกได้เลย
นั่นน่ะหนูตัว
นั่นแหละน่ากลัวจริงๆ ไม่ใช่มิเกลมัวแล้ว
เลยนะนั่นน่ะ
ถูก ไม่ใช่มิเกลมัวแล้วมิเกลกลัว หมอครับ
ครับผม
มีสัตวแพทย์ไหมครับ
อ๋อรักษาอะไรครับเนี่ย
ลิงครับ
ตัดขนหรือเปล่าครับ
ไม่ต้องครับไม่ต้อง อันนี้มันชอบเลียขนเหมือนแมวครับ
สวัสดีครับอูดเอ็นทีอาร์สวัสดีครับ
หมอครับนอนเตียงครับ
โหยเคจี้กับแหนมว่ะ
นะสวัสดีค่ะ
ยังไงอยู่
นายคิดถึงหนูหรือเปล่า
อย่าทำเสียงอ่อยอย่างนี้เดี๋ยวอร่อยหรอก
อุ๊ย มิเกลหรือเปล่านะ
อย่านะเว้ยใช่มิเกล
โอ้โห
นอนไหมครับ
หมอนะ
วุบอะไรวะมันวุบวุบอะไรของมันวะ
พี่จีจี้สวัสดีนะ
จังเลยนะ
พี่ถูจะรอย
เราเป็นไรสุดปะ
ไง
ไม่เป็นไรครับไม่ต้องเอาลงครับเจ็บพอดี
ขอตามหมอยนะ
เอาตังค์ไปทำอะไรนะ
ย้ายเตียงหน่อยครับ
มิเกลเขาให้มิเกลย้ายเตียงอ่ะเพราะเขาเอาพี่ขึ้นแทนอ่ะนะคิดถึง
แล้วหมูดูเตียงไหน
อย่าอ่อยเดี๋ยวอร่อยหรอก
อ้าวหนูจะบอกว่าหนูคิดถึงนะไง
ใช่เหรอ
ชุบมาหรืออะไรพี่
มาแบบจุบุมั่วเลยอ่ะ
โอ้โห อย่าเล่นงี้อย่าเล่นงี้เดี๋ยวก็ส่งโลเลย
ไม่ต้องเปลี่ยนทุกคนนอนโรงพยาบาลหนูก็เปลี่ยนแหละ
พอดีกว่าแหนมหลายใจ
ลุงมีโจรดูตู้อ่ะหนูขอมุมพาหมูไปดาวขอหมอนรับ
มึงพูดอะไรของมึงเนี่ย
ก็โจรดูที่ตู้หนูตัวลุงพาหมูไปดาวขอหมอย
เองจะไปเอาอะไร
เอาเดดีๆนะ
KGB
เดดีๆอ่ะ
ดีดีดีคืออะไรอ่ะ
เดดีๆอ่ะลุง
เขาจะเอาบีบีมาแต่งหน้าไงนะ
อ๋อ
ใช่หรือเปล่ามิเกลบีบีหรือเปล่า
เดดีๆอ่ะ
บีบีหรือซีซี
มันไม่เป็นไรรู้ได้แบบหมูบายเดย์ก็ได้
อันนี้ก็บอกอะไร
141
โทนงมันอยู่ตรงไหนอะมา
เมื่อยามจำเป็นเท่านั้น ตัวเต็มอ่ะ
ดูไหนดูหมอมาธุระมึงไม่เห็นทำธุระเลยอ่ะ
211
ลุงคุยอยู่เนี่ย
โดนปล้นเหรอ
แบ่งมา
คุณหมอครับหายแล้วครับเอ้าก็บางทีคนมัน
ไปเดี๋ยวลุงพาไป
คนนี้เลยครับ
หายดียัง
ไปเล่นโดนไปเล่นโดน
141
ไปเล่นดอน
ไม่เป็นไร
ไปเล่นดอนไปเดี๋ยวเราพูดกันไม่ได้แค่ไหน
ถ้าหนูไปใครอ่ะ
จะไปดูแบบเนาะ
ผมก็ให้เขานะ
เยสมันฟังรู้เรื่องว่ะหลานกูแม่งความสามารถสูงเป็นไงจี้ หลานกูเองเป็นไง
สุดยอดมากนะ
คนหายแล้ว วันนี้
ถ้าเป็นหลานนะจริงนะต้องไปทาลิปแบบนี้ด้วยสิเนี่ย
เดี๋ยวนะจี้
เนี่ยนะต้องไปทาลิปขอบปากเนี่ย
อย่าดีกว่ามันดูสกปรก
อ้าว
มันไม่ได้สกปรก
ดูวันนั้นอ่ะกูพาหลานกูอ่ะไปเที่ยวไอ้นี่ เขาดิน ใช่แล้วมันเจอเพื่อนมันอยู่ในกรง
โอ้เพื่อนคืออะไรเหรอนะ
กอลีล่ะ แล้วมันก็คุยกันสักพักหนึ่งแม่งโยนไอ้นี่ โยนไอ้เนี่ยไอ้ทับทิมอ่ะลูกทับทิมให้ไอ้เกล ไอ้เกลมันยังลิงเด็กไงปากฉีกเลยโอ้โหแดกเขาไปทั้งลูกปากฉีก
โอ้โหมิเกล
เออ
ทำไมหนูไม่กินดี
ๆหมูหายดีแล้วนะ
อ้าวมันไม่เอาอะไรเลย
เออไม่สนใจเราเลยอ่ะนะอุตส่าห์ปูเนื้อเรื่องตั้งนาน
เยอะ
แต่ก็หน้าเหมือนนะอยู่นะถือว่าเป็นลุงหลานกันจริงแหละ
โอ้ยอย่าดีกว่า
นี่หนูรู้แล้วนะต้องไปใส่หมวกนี้เลยเนี่ยหมวกเนี้ย
หมวกแบบไม่เอา
ใช่มันมีหมวกแบบนี้ของผู้ชายด้วย
ชื่ออะไรครับเนี่ย
ปาวานครับ
หมอประวานหมอใหม่เหรอ
ใหม่หรือเปล่าก็ไม่รู้อ่ะ
ไป
เคยเกยตื้นไหมครับ
อะไรนะอยากลองเกย
เอาสเต็กมาเลย
โอ้ผมไม่อยากลองเกยครับแต่ผมอยากเสยคุณตอนนี้เลยได้ไหม
ลุงใจเย็นไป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 
โอเคไปก่อนไปไปไปยังดีนะหลานเบรกเป็นกันเสร็จแล้ว
พ่อหมูเคยจีบด้วยพี่ปาวาน
เอาใช่เหรอ
หมา
พอเราไม่ล้ำเส้นกันพอจบเลยจบเลย เกลรถใหม่ลุงจะมาแล้วว่ะ
รถอะไรอ่ะหนูอยากได้แมคโครนะลุง
เอาไปทำเหี้ยอะไร
เอาไปขูด
ขูดอะไร
เอาไปขูดได้ต้มมะกอก
โอ้โหสุดยอดจริงๆเฮ้ย
โอ้โหคนนี้หนูอย่างเยอะเลยลุงแล้วดูดิหนูไม่มาคนเดียวลุงเฮ้ยลุงดูดิอ๋อหนูเปลี่ยนชุดแล้วนี่นะ
<laughs> มึงเปลี่ยนชุดอะไรมึงใส่ชุดนักเรียนอยู่
ไหนหนูใส่ชุดแดง
มึงอยากเล่น airdrop มึงอยากไอ้เหี้ยกูอยาก fight นานกูอยากมีเกาะเหี้ยแต่กูรอแก๊งไม่เอาอะ
คำพู
มึงทำเลย มึงทำเกาะเลย
AED 1เพน5